โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv เช่นเคยนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมมีอ่ากิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมคือเป็นกิจกรรมนะครับผมอ่า เอ เค นะครับผมเป็น เอ เค มังกรกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็กลับมาในตู้สุ่มแปดทีเหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่าก็ ไอ ดี นี้นะครับไม่ใช่ ไอ ดี พี่นะครับผมเป็น ไอ ดี น้องในแคนนะครับผม โซอีซี่ทุกคนก็น่าจะรู้ดีมั้งเออ ก็ ก็คือรหัสพี่มันมีแล้วอะก็แต่รหัสน้องยังไม่มีนะครับผมเดี๋ยวพี่เอารหัสน้องมาสุ่มกันดีกว่านะครับทุกคนครับเราจะไปดูนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมทุกคนครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับผมก็เข้ามาที่งานกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้นะครับก็คือตู้สุ่ม แปด ที นะครับทุกคน ก็ <coughs> หมดตู้นี่ก็ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย ประมาณนั้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะเออมันพันหกร้อยเนี่ยครับผมก็สามารถเอาออกได้สองอันเหมือนเดิมนะครับผมแต่ตอนนี้น้องมันเอาออกไปแล้วนะครับผมแล้วก็สุ่มไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับก็เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวพี่มาสุ่มกันเลยดีกว่าครับมาดูกันนะว่าพี่ดวงจะดีหรือเปล่านะครับจะหมดตู้ให้น้องมาหรือเปล่านะครับผมโอเคครับผมงั้นกดกันเลยดีกว่าครับไป ครั้งแรกครับผมยี่สิบเก้าเพชรครับ ต้องมาแล้วจังหวะนี้ครับ เป็นล่มครับผม ล่มครับผมล่มครับจังหวะนี้ฮะ โอเคมาสี่สิบเก้าเพชรครับ มาไหมมาไหมโอ้ยนิดเดียวเฉียดนิดเดียวเก้าสิบเก้าเพชรต้องมาแล้วล่ะเก้าสิบเก้าเพชรต้องมาละจังหวะนี้มามา ไม่มาว่ะเฮ้แม่งเลย ไอสัตว์แม่งเลยจังหวะนี้ครับ มาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับ โอ้โหเยี่ยเลยนิดเดียวเอง นิดเดียวเองครับน้องๆครับ โอเค มาครับผม สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับต้องมาละต้องมาแล้วสองเก้าเก้า อ่ะมาเราใช้คาถาหน่อยดีกว่าครับน้องๆครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต จัดไป จัดไปจัดไปไอ้เหี้ยเอ้ย what the มาครับสามเก้าเก้าครับผม ไอ้เหี้ยหมดตู้ สรุปแล้วนะครับหมดตู้นะครับผมโอเคเดี๋ยว อ่ามันไม่พอนะครับผมเดี๋ยวพี่เติมเพิ่มมาอีกหน่อยนะจังหวะนี้ เดี๋ยวไปเติมแป๊บนึงนะน้องๆโอเคครับผมมากันต่อดีกว่าครับผมตอนนี้เราก็เติมไปแล้วนะครับผมห้าร้อยเพชรเนี่ยจังหวะนี้ครับมากดครั้งสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับผมตอนนี้ โอเคครับเรียบร้อยครับผมสรุปนะครับผมก็คือ หมดตู้นะฮะจังหวะนี้นะ ก็ดวงจูนะครับผมจังหวะนี้ฮะสำหรับใครที่อยากให้พี่มาสุ่มให้ก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับมาทักมาหาพี่ได้นะครับน้องๆครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้พี่ด้วยแล้วกันเนาะโอเคได้อันนี้นะเป็นเขียว โอเคจังหวะนี้ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับเราเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าครับจะเป็นอะไรก็มาดูกันนะบ๊ายบายครับ